กำหนดเหมือนเราปิดปิดสวิตช์ไฟ อาจารย์จะเอามือแตะตรงนี้ กำหนดแตะแตะนี้ปุ๊บ เอาออก คือแตะปุ๊บเนี่ยคือหลับตาปิดหนังตาปิดปิดสนิทเลย ให้มันปิดแตะปุ๊บ นะปิดให้มันปิดสนิทนะตาต้องปิดสนิท ให้มืดเลยปิดสนิท แป๊บเดียว ถ้าใครหายใจอย่างนี้นะ สองอย่างนี้แล้วก็กำหนดว่าปิดสวิตช์สมอง และหายใจธรรมดา แป๊บเดียวป๊อกเลยหลับเลย ไม่คิดไม่ฟุ้งซ่านไม่หายไปเลย อาจารย์ทำอย่างนี้ ใหม่ๆอยู่ระหว่างประมาณสี่ห้าที ตอนนี้เนี่ยกำหนดปุ๊บ หลับเลยเหมือน เหมือนเราสั่งจิต ใครเคยสั่งจิตตัวเองเวลานอนแล้วอยากให้มันตื่นตี ห้าตีสี่ แล้วพอถึงเวลาแล้วมันก็ตื่นตีห้าตีสี่อย่างเงี้ย เคยไหม อันนี้ก็เหมือนกันครับสั่งตรงนี้คือสั่งสมองของเราสั่งจิตเรา ปิด แล้วก็เอามือ กดอย่างเงี้ย ไม่นานครับ แต่ต้องหายใจอย่างนี้ก่อนนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันสมองมันทำงาน แต่ถ้าเกิดเราอยู่ๆไปไปยังไม่เก่งเลยบอกกำหนดปิด มันไม่ปิดหรอกมันก็ยังคิดต่อ คือ ทำตัวนี้เนี่ยหายใจนี่ ตรงนี้เสร็จปุ๊บสมองมันหยุดการทำงานแล้วมันไม่คิดเรื่องอื่นแล้วบอกปิดเลย แป๊บเดียว ทีนี้ มันมีอีกคนคนอีกประเภท หัวมัน ข้างๆตรงนี้ มันจะร้อน ใครจับตรงนี้มันร้อน มีไหมอุ่นๆร้อนๆมีไหมข้างๆตรงนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ ข้างตรงนี้นี่นี่ นี่ตรงนี้ ใครร้อน ใครใครร้อน มีคนร้อนไหม ใครร้อนคนนั้นนอนไม่ค่อยหลับ เรื่องจริงยกมือขึ้นเลย เป็นไหม ลองลองลอง ลองเอาอะไรเย็นๆหรืออะไรเย็นๆใส่ตรงนี้ ลองเอามือจับก็ได้ เวลาปิดก็ปิดตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละคือเครื่องเครื่องเครื่องยนต์น่ะถ้าเครื่องยนต์น่ะมันร้อน เดี๋ยวเครื่องมันน็อก จริง สังเกตดูว่า คนไหนนะเวลามึนๆหัวปวดหัวแล้วลองจับตรงนี้ตรงนี้จะจะจะร้อนจะอุ่นเลยนะ เป็นไหม เออ เสร็จแล้วพอเอายาหมองเอาอะไรปุ๊บมาทาตรงนี้ปุ๊บมันเริ่มเย็นปุ๊บเริ่มคลายไหม อยากรู้ว่าตัวเองอ่ะวันนี้จะหลับหรือไม่หลับลองจับดูเฮ้ยมันคือห่อนแท้ เอาผ้า เอาผ้าชุบน้ำเพื่อบริษัทเอายาหมองมาถูเนาะ เออมันมันอุ่นๆ แล้วปิดสวิตช์สมองปุ๊บหลับ เวลาคนเครียดมากๆน่ะ อยากรู้ว่าเครียดมากหรือเครียดน้อยเราเอามือแกะ ช่วงไหนเครียดเครียดปุ๊บจับปุ๊บจะรู้เลยตรงนี้ โอ้โหอุ่นๆแล้วว่าเวลามันปวดนะตรงนี้นะขมับเนี่ยตุบตุบตุบเคยเป็นไหม อันนั้นแหละยิ่งตุ๊บยิ่งตุ๊บยิ่งร้อน เคยเป็นไหม อืม เพราะฉะนั้น เขาจึงมีผ้าเย็นไง เราก็เหมือนกัน แก้ไขเนี่ย จะนอนเนี่ย รองเอาอะไรเย็นๆนิดหนึ่งมาชุบตรงนี้นิดหนึ่ง จะจะใส่เยอะเพราะให้มันคลายคลายคลายร้อน กำหนดจิต ลมหายใจสองอย่างแล้วก็กำหนดจิตปิดสวิตช์บอกแป๊บเดียวล่ะ อันนี้อาจารย์ทำ สอนทุกคน สอนทุกคนที่เป็นโรค เครียด โรคไมเกรน โรคนอนไม่หลับอันนี้ฝึกตัวต่อตัวที่สอนทุกคนและหลับทุกคนแล้วหายทุกคน เขาเรียกปิดสวิตช์สมองนี่